ผมนายประกิต สิทธิพัฒน์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็ก และเยาวชนได้มีการรู้ทักษะการวาดภาพ ที่ในจินตนาการของเด็กนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนกระทั่งชั้นมัธยมในส่วนนี้แล้ววันนี้ได้รับความร่วมมือจากทางจังหวัดสมุทรปราการโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการคือท่านวันชัยคงเกษมและทางศึกษาธิการจังหวัดตลอดจน โรงเรียน แพรกษาจงศิลป์ซึ่งได้เอื้อเฟื้อในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ตลอดจนสถานที่ และก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองบรรดาพ่อค้าประชาชนที่ผู้ประกอบการที่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดงานครั้งนี้คืออันนี้เป็นการจัดงานวาดภาพสร้างสรรค์จิตรกรนะครับเป็นครั้งที่สอง แล้วก็เราจะมอบเกียรติบัตรให้กับ เด็กทุกคนตลอดจนโรงเรียนและผู้มีอุปการะคุณดังนั้นในส่วนนี้แล้วถือว่าเป็นประโยชน์ยิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนา คุณธรรมจริยธรรมและในด้านแนวความคิดสร้างสรรค์ให้เด็กนักเรียนและเยาวชนได้มีกิจกรรมในยามว่างที่จะทำให้ก่อเกิดประโยชน์ให้กับชุมชนโรงเรียนหมู่บ้านและประเทศชาติ